โอเคค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เราเลือกนะคะ อันนี้ที่เดียเลือก ใครจะดีใครจะร้ายหรือว่าจะร้ายทั้งสองคนหรือว่าจะดีทั้งสองคนเรามาดูกันนะคะ โคโคนัท อร่อย เป็นไง โคโคนัท นะคะ ของมึงเป็นอะไรนะ นมบูดเหรอ
ไม่รู้
เพราะมันเป็นยังไงรสชาติ
ไปแหลมไปแหลม บอกไม่ถูก
โอเค เราดีใจ หลังจากที่ร้ายมาตลอด ส่วนเดียร้ายมาตลอดแล้วก็ตลอด จะร้องไห้แล้วเพื่อนกู
เกลียดความโชคร้าย
โอเคต่อไปฮะ เลือก
แห่งความอัปมงคลยังไงกูอัปมงคลมาตั้งนานแล้ว
รสอะไรวะ โอ้โหสกัง กลิ่นสกังอ่ะมึงนึกออกปะไอตัวสกังอ่ะที่มันจะแบบเหม็นๆอ่ะ
มันเหม็นอะ ยังไงเราก็โชคร้ายมาตลอดแล้วโชคร้ายอีกสักรอบก็
แล้วก็สมุนไพร ไม่ชอบทั้งสอง <laughs> มันก็ไม่ได้อร่อยทั้งสองอ่ะกูอ่ะ มือกูสั่นเวลาจะเลือก <laughs> อันนี้คือสิ่งที่เราเลือกสกังหรือว่าสมุนไพรก็แย่พอๆกันอ่ะกูบอกเลย
โอเค
ไม่มีกลิ่นที่อะไรเลย
อืมอร่อยกาแฟ
หรือว่าของกูกาแฟวะ แต่เขาบอกว่ามันไม่ใช่กาแฟนะมันเป็นไอ้นั่นอะสมุนไพร เราได้อันร้ายแน่เลย แต่มันอันอร่อยดีนะ คือทนไหวแต่คือมันเหม็นอะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคือรู้สึกว่ามันเหม็นก็เลยขาย
รสชาติอะได้พอได้อยู่แต่กลิ่นมันอะ
หวานหวาน ใช่กลิ่นอะไม่ไหวแต่ว่ามันหวานแต่ว่ามันหวานใช้ได้อยู่ โอเค ต่อไปค่ะ
อันนี้ไหม
อีเหี้ยหนักสุดเลยกูบอกเลยอันเนี้ย อ้วกแล้วก็พีชนะคะ
หรือว่าจะอันนี้ดี อ่ะสับ
เอาอ้วกอะเอาอ้วก
อยากเห็นกูอ้วกเหรอ
มึง เรียกกูแบบ
อันนี้อันนี้แยกอันนี้คนละอันเนี่ยแยกเพราะ
สีอะไรดีวะ เอานี้ จุดเยอะด้วย จุดเยอะของเราของเบียร์โชว์จุดเยอะเหมือนกันนี่หว่า มาเถอะ
มาเถอะ
พีชพีชพีชอยากกินพีช รุนแรงมากอีเหี้ย
สรุปอันนี้คือพีชอันเดียวที่เหลืออีกคือพีช ลองไหม
มือ จะดีเหรอเอาอีกเหรอ
ดีสิ
โอเค อยากกินพีชอ่ะ
อันนี้มึง
เหรอ
เออมันคนละ
แล้วอันนี้อ่ะ
รส อันนี้
อ๋อ เออว่ะ
มันเข้ม
ไม่ใช่อันนี้ คือของอันนี้
ไม่ใช่นี่คืออันนี้เหรอ
เออว่ะ เริ่มงงกับสีแล้วนะคะทุกท่าน ไม่อันนี้คืออันนี้ตรงส่วนอันนี้คืออันนี้ ใช่ใช่อันนี้รสเดียวกัน งั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกท่านเหลืออีก3 เมตรค่ะโอเคไม่รู้ว่าจะได้อ้วกอีกหรือเปล่า คืออ้วกมันไม่ได้เรียกว่าอ้วกอ่ะคือมันเหมือนสเลดที่แบบว่าเรากินนมเปรี้ยวเข้าไปอ่ะแล้วทีนี้มันแบบเหมือนจะอ้วกออกมาแล้วทีนี้มันมาอยู่ตรงลิ้นเราอ่ะแล้วทีนี้ก็กลืนลงไปอีกที feel แบบนั้นอ่ะแล้วคือนมเปรี้ยวมันก็เปรี้ยวๆปลาแหลมปลาแหลมมาถูกปะเออมันก็เป็นอย่างนั้นเลย เมื่อกี้เบียร์ก็ได้ใช่ปะอ้วก
มันเปรี้ยวๆ
นั่นแหละใช่อันนั้นแหละอ้วกโอเคก็คือเราอ่ะก็เหมือนแบบ ไม่ได้มีใครดวงดีกว่ากันอ่ะโอเคไหม
เราออกดวงซวยเลยแหละ
มึง เอาอีกแล้วเหรอวะมานึกว่า อย่างนี้อ่ะ อ้วกคือรุนแรงพอแล้วไม่เอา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 เอาอันอื่น
คือของกูอาจจะเป็นพีชวะ
อ่ะ
<laughs> ก็กูกินพีชไม่ได้
หลงรสไปหมดแล้ว มาแต่ของกูอ้วกแน่นอนค่ะ เอารสไหนอีก
เพราะมันออกเปรี้ยวๆหวานๆนะ
เอารสไหนอีก
น้ำตาลไหม
โอเคอันนี้พอไหวอาหารหมากับไอ้นั่น ช็อกโกแลตพุดดิ้ง อาหารหมาก็เคยกินนะมันก็อร่อยดีอ่ะ โอเคแล้วก็จะมาเริ่มกินกันเลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราเลือก ได้
อาหารหมาเนี่ย
แต่รับได้นะเหมือนถั่วเลย หรือว่ากูได้ช็อกโกแลตวะ
มึงหลงรสละ
เออกูหลงไปหมดแล้วขอโทษนะคะคืออันนี้ไม่รู้เลยคือไม่รู้ที่อะไรเลยอ่ะกินอีกทีนึงนะ ดูว่าถ้ารสชาติแตกต่างกันก็แสดงว่า ไม่รู้สิ ใช่อันนี้อาหารหมา <laughs> สองครั้งไม่ได้ช็อกโกแลตเลย จะลองอีกทีไหมช็อกโกแลตอ่ะ คือมันรับได้ไงอันเนี้ย ถือว่าช็อกโกแลตว่ะ อันสุดท้ายมันจะไม่มีอะไรได้เป็นช็อกโกแลตเลยเหรอ
หรือเมื่อกี้ช็อกโกแลตวะ
หรือว่าที่เรากิน <laughs> ที่อะไรวะโอเค
เม็ดสุดท้ายเก็บไว้
เม็ดต่อไปค่ะ ดูทุกคนมันแบบเยอะมากนะที่เราทิ้ง <laughs> อีเหี้ยเนี้ยหนักหนาเลย อันนี้เหรอถ้าอันนี้คนละรสกัน
เนี่ยมาตัดสินที่ดวงกันเนี่ย
ก็จะเป็นถุงเท้าเน่า
ตัดสินที่ดวงกันนะ
ถุงเท้าเน่ากับพุตตี้พุตตี้ มาเถอะมา
ตัดสินกันนะ
เดียถุงเท้าเน่ากูก็ยังไม่เคยจะรู้ว่าแบบมันรสชาติเป็นยังไงนะ เหี้ยมึงอะถุงเท้าเน่ากูได้ขึ้นมา ซอกตีนเลยนะมึง จะไหวอ่ะ
กูไม่ไหวบอกไหวเลย
เอาชิมให้ทุกคนดูนะคะว่านี่คือลูกผู้หญิงตัวจริง ตัวจริงที่อะไรอะทิ้งไปเยอะ ไม่รู้ว่าเอาตั้ง พุตตี้พุตตี้
อันนี้ก็ฟุตตี้นะ
อ่ะเหรอ ทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่ได้ทิ้ง
อ่ะเหรอ อุ้ยเยี่ยมไปเลยเราได้พุตตี้พุตตี้
เราไม่ได้ลิ้มรส
ซอกเท้าแล้วนะคะทุกท่านเย้ชัยชนะ อร่อยมาก อร่อยอ่ะเหมือนกิน bubble gum นะคะเหมือนลูกอมนกแก้วเอ้ยไม่ใช่นกไม่ใช่ลูกอมอันนั้นหมอกฝรั่งนะคะนกแก้วอร่อยเลยเหมือนเลย
เหมือนว่าเราผลไม้เลย
ใช่ โอเคต่อไป เราจะไม่จบแค่นี้แน่นอน
ลองกัดรสแย่ๆแล้วให้หน้านิ่งได้ปะล่ะ
อย่าเลย ไม่รับคำท้าไม่ไหว ไม่ไหว โอเค เหลือรสไหนบ้างวะ
นี้กับนี้แล้วก็นี้
โอเค เอาอันนี้เนาะ รสอะไรวะ มึงอันนี้อะไรวะไม่อันนี้ แปลภาษาแป๊บ โอเคอันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนอันไหนวะ อันนี้ใช่ปะ
อันนั้นแหละ
จะเป็นเหมือนแบบ จานสกปรกอะไรแบบเนี้ยเราไปเข้า Google แปลภาษาก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันยังไงถ้าใครรู้ก็ต้องคอมเมนต์ด้วยนะคะว่ามันคือรสอะไร แต่ว่าถ้าเป็นรสดีก็จะได้เป็น เค้กนะคะเค้ก birthday นะคะโอเค
มันก็ไม่ดีสำหรับเขาอีกปะวะ เพราะกูไม่กินครีม
เออว่ะ เดี๋ยว
<laughs>
ถูกอันนี้
น่าจะใช่แหละช่างแม่ง กินกินไปเถอะ ได้รสดีก็รู้เองแหละ
มือว่านี่
ช่างมันกินกินไปเถอะ
เอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันเป็นไอ้นั่น
อะไร
ถุงเท้าไอ้นี่เป็นไม่ใช่ดิ เมื่อกี้เราเอาถุงเท้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ไง
เมื่อกี้เราเอาไหนนะ
ย้อน flashback เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้ทีหลัง
โอเคเราจะมาลองกินกันเลยนะคะ เห็นไหมรสเดิม
อร่อย เออ
ฟุตตี้ฟุตตี้
เหมือนจะไม่งั้นอีกสองชิ้นนั้นก็
เออใช่มันไม่มีรสนี้มาให้อะค่ะเออสรุปมันไม่มีรสนี้ก็งงอยู่ตั้งนานอีเหี้ยเอ้ย โอเคอันนี้กินซ้ำนะคะขอโทษเราไม่รู้เหมือนกัน โอเค เฮ้ย ไม่ดิ รสนี้คืออันนี้
เออ
มา ชิบหายวายวอดเลย
เอาอันนี้
เอาอันนี้ได้เหรอ จานไม่ได้ล้างนะคะกับ ถ้าเป็นรสดีก็เค้กนะคะ เดี๋ยวยังเคี้ยวฟุตตี้ฟุตตี้ไม่หมด
ไว้ค่อยล้างฟุตตี้ฟุตตี้ไม่ได้ทีหลังก็ได้ปะ
เดี๋ยวมาผสมกัน เหมือนลาเลยทุกคนอีเหี้ย โอเค เราจะมาเริ่มกินนะคะ เสียงสั่นแล้ว รุนแรงมาก
เหี้ย
ถุงเท้าเน่าอ่ะ มึงมันไม่ใช่จานไม่ได้ล้าง มันไม่ใช่อันนี้ มันเป็นอันนี้ มันคือถุงเท้าเน่าที่เรากินอ่ะ ถูกปะ
เอางั้นเอาอันนี้นะ
มึงอันนี้ดีเฟกแบบเฮี้ยมากอ่ะถุงเท้าเน่าเฮี้ยมากกูบอกเลยไม่ไหวไม่ไหวขอโทษไม่ไหวจริงๆมึงถุงเท้าเน่าไม่ไหว
อันนี้ ทั้งนั้นอันนี้อันนี้อันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย
จะกินอีกเหรอ
มึงก็ต้องกินให้หมดมึงซื้อมาแล้วป่ะ
มึง เอาเน่า โอเคมา
ทำไมมึงหยิบอันที่กูจ้องไว้อะ
กูขอโทษ อันนี้อะไรเนี่ยสติ๊กบัง แปลว่าอะไรนะ
แมลงอะ
แมลงเน่า โอเค
แมลงแมง
แมลงเหม็น มึงจะดีเหรอวะ อย่าเลยนะกูว่า เฮ้ย มึง แค่ถุงเท้าเน่าก็ดีเฟกแบบอีเหี้ยมึง
เอ้ยดีเฉยว่ะ
เฮ้ย งั้นกูก็ไม่ดีดิ
ทำไมอาจจะดีก็ได้
เอาเมโล
อืมใช่
นึกว่ากูจะเหี้ยแล้วเนี่ย เอาเมโล อร่อยมากใช่ไหมอร่อยอร่อยมาก คืออีลูกอมเหี้ยเนี่ยถ้ามันอร่อยก็คือมันอร่อยไปเลยนะแต่ถ้ามันเหี้ยก็คือมันเหี้ยเลยงงมากไม่ไหว อย่าหาซื้ออย่าหาทำ
แนะนำซื้อกล่องใหญ่ดีกว่า
ได้มีไอ้ที่หมุนๆให้เล่นด้วย โอเคต่อไป เหลือไหนตรงเนี้ย
อันนี้กับอันนี้
อีเหี้ยชิบหายหายแล้วทุกคนเหลืออันเนี้ย เดี๋ยว อะไร ปลาเน่า ใช่เหรอ งงอีกแล้ว
นะ
สีมันคล้ายๆอันนี้เลยว่ะ เนี่ย ไม่ใช่
ลองดูก่อน
ไม่เห็นมีบอกรสเลยทุกคนที่อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกินไปก็รู้เองไง อันนี้คือสิ่งที่เราเลือก เดี๋ยว ยังไงนะ ยังไง
กินกินไปเถอะเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
มันเป็นรสอะไรเหรอ
เดี๋ยวกินเลย
อ้าวนึกว่ามึงกินแล้ว เป็นไง เฮ้ย เป็นไงอะ
กินไปเดี๋ยวก็รู้เอง
รสอะไร มึงรสอะไร รุนแรงอีกแล้ว รสที่อะไรวะเนี่ย มันไม่เห็นมีบอกเลยทุกคน อีอันสีชมพูชมพูแล้วก็มีน้ำตาลนะคะไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็นสีขาวแล้วก็มีน้ำตาลอันนี้ไม่มีบอกเลย แต่คือเหี้ยมาก
อันนี้มา
หรือว่าปลาเน่าวะ
อาจจะใช่แหละเค็มอ่ะ
เยี่ยมมาก อันนี้กินยัง โอเคเราจะมากินอันนี้กัน
แย้มเอาอย่าเข้าวันก่อน
เพื่อนกูไม่ไหวแล้วไปพักใจ
อี
โอเคค่ะเดี๋ยวจะมากินอันนี้กันนะคะ
ทู วัน
กินอันนี้ดีกว่า นะคะ เอ้ยกินอันนี้ดีกว่าเอ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้
มึงกินก่อนบ้าง
อันนี้รสอะไรวะ ดีฟฟิช ปลาเน่า
ไม่รู้
ไม่รู้ที่อะไรแล้วตอนนี้ ปลาเน่า เหมือนเมื่อกี้ มันสีเดียวกันมึงมันสีเดียวกันสรุปแล้วมันสีเดียวกัน
สรุปจะไม่ได้ดีหน่อยเหรอวะ
มึงมันยังไงเนี่ยสรุป มึงก็ไม่ดีอ่ะ เออกูก็ไม่ดี
งั้นก็เหลืออีกสองอันนี้ จะต่อไหม
เหลืออันไหนบ้าง
ก็ครบหมด
อันนี้ไง กูขอเสียสละ กูอยากกินป๊อปคอร์นชีสเอ้ยไม่ใช่ป๊อปคอร์นคาราเมล
ครึ่งนึง ต้องตัดแค่ครึ่งนึงกัดหมดมึงทรมานแน่กัน
เออ แต่ถ้ามันเป็นไข่เน่า
มึงก็ดีไป
ไข่เน่าแน่เลย <laughs> เหมือนกัน ทำไมไม่ให้ป๊อปคอร์นคาราเมลกูอะ
งั้นก็มาอันนี้ค่ะเราต้องวนใหม่ให้มันครบทุกชิ้น
เอาอีกแล้ว อันนี้นะคะเลมอนไลน์นะคะมีเลมอนกับ ยา หรือขี้มูก
ไม่รู้ กูหยิบละ หรือว่าดีวะเมื่อกี้
เอ้า
ไม่ดีอะกลิ่นมันเหม็นอะ
ใช่มันไม่ใช่ อันสุดท้ายกูขอเป็นคนเสียสละกูอยากลองกินเลมอนไลม์ เหี้ยเหมือนเดิม
สิ่งที่กูกินก็ดีแต่กูเสือกไข่อีกโอเค
บางอันมันอาจจะไม่มีอันดีก็ได้นะ โอเคต่อไปนะคะอันนี้ อะไร
ชิมค่ะ
มึงจะกินอีกให้หมดเลยเหรอวะ
ให้มัน มึงไม่เสียดายแล้วเผื่อมันมีอันดีขึ้นมามึงจะเจ็บใจมากเลยนะเว้ยกัน
เออมาอันนี้เอากินอันนี้นะคะอ้วกกับชีส
โอเคคนละชิ้นชิ้นไหน
ไม่พูดเยอะค่ะ อ้วกคือแบบสุดๆแล้ว อ้วกคือเหี้ยสุดและกูว่า คือมันจะไม่ให้รสดีเรามาเลยเหรอโอ้ตอนนี้นะคะ
อันนั้นเก็บไว้สุดท้าย
โอเคโอเค <laughs> อันนี้เนาะปลาเน่านะคะกับอะไรไม่รู้ ไม่มีอันดีเลยเหรอวะ แฮร์รี่พอตเตอร์มึงนี่แม่งทำไมไม่มีอันดีให้กูเลย
มา อันนี้คือคนจะขอเสียสละบ้างนะ คือเสียสละกันมาที่ไหนบ้าง
มา อันนี้เก็บไว้
อ่ะ
เรามาเสียสละกัน
ให้เลือกเอาจะเอาอันไหน ให้สองชิ้น
เอาอันนี้ กับ อันนี้อะไรวะ
หรือว่า เอาอันนี้กับอันนี้
หนึ่งสองสาม อร่อยมาก
สีไหนนะเมื่อกี้
มาร์ชเมลโล่ สีนี้
My God
อร่อยมาก ได้มาร์ชเมลโล่สองครั้งเลยนะ อันนี้จะเป็น กลาง กับ น่าจะสมุนไพรหรืออะไรนี่แหละ
แป๊บนึงนะคะ
อะไรล่ะโอเคโอเค กูเลยกินทั้งหมดเลย
เร็วแล้ว เร็วหน่อยสิคะ เออยังไงอันนั้นก็ดีหมด
สองเม็ดสุดท้ายสองเม็ดสุดท้าย โอเคค่ะหนึ่งสอง
อร่อย อร่อยดิช็อกโกแลต ได้
อันนี้เหี้ยสกังไม่ได้
ขอโทษค่ะ
สุดท้าย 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 ดีอ่ะอันนี้มันอะไรวะ ตูตี้ฟูตี้ใช่ป่ะตูตี้ตูตี้อะไรเนี่ยใช่ป่ะโอเคมา ฟูตี้ฟูตี้ของอะไร
ถึงแล้วละ
เฮ้ยฟูตี้ฟูตี้มันให้ดีมาหมดเลยแต่อันอื่นมันให้เยี่ยมมาหมดเลยอย่าให้รู้นะคะบริษัทแฮร์รี่พอตเตอร์มึงมันสองมาตรฐานค่ะ
น้ำมาหน่อย
โอเคนี่นะคะคือสิ่งที่เราทิ้งไปทั้งหมด
น้ำมัน
โอเคช่างแม่ง
นี่ทิ้งมันไปด้วย
โอเค bye bye ค่ะจบแค่นี้อารมณ์ไม่ดีแล้วไม่ไหวเลยอีเหี้ย
บ๊ายบาย